จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการพูดถึงตัวอุซปไปนะครับผมเพื่อนรักของผมเอง <laughs> ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ได้มีการเอ่ยถึงตัวละครโปรดอีกตัวหนึ่งของผมนั่นก็คือตัว Sanji วันนี้ผมอยากจะนำเอาบทวิเคราะห์ตัวละครตัว Sanji ครับที่ผมได้ทำขึ้นมาที่ผมได้คิดวิเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยมาพูดคุยกับทุกคนครับว่านอกจากความบ้าบอติงต้องหื่นกามของพี่คิ้วม้วนแล้วเนี่ยในแง่ของการเขียนตัวละครพี่แกมันสุดยอดจริงๆไม่พูดพร่ำทำเพลงให้น้ำลายมันท่วมปากนะครับผมไปเริ่มกันเลยโดยผมได้ทำการจับประเด็นสำคัญ4ประเด็นหลักๆมาให้ทุกคนนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงตัว Sanji เป็นอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือความ unique ของการดีไซน์ตัวละครครับคนทั่วไปอ่ะผมอาจจะมองข้ามไปหรืออาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักแต่สำหรับผมในฐานะของคนเขียนบทคนที่ต้องออกแบบดีไซน์ character หรืออะไรพวกนี้ผมเรื่องนี้มันคือรากฐานสำคัญมันจะเป็นตัวกำหนดนะผมว่าคนดูจะชื่นชอบในตัวละครหรือไม่ถูกไหมครับซึ่งถ้าพูดในเชิงของมังงะการ์ตูนหรืออะไรพวกนี้มันยิ่งสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกในบางครั้งถ้าตัวละครตัวนั้นมาถูกเขียนมาดีครับแต่ว่าถ้าการดีไซน์มันไม่ได้เรื่องความซับซ้อนของตัวละครที่มันถูกสร้างมามันก็จะถูกลดทอนไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องการดีไซน์ตัวละครในวันพีซแล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะ <laughs> มังงะเรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งในมังงะที่มีการดีไซน์ที่มันแปลกประหลาดบ้าบอคอแตกที่สุดแล้วนะครับผมเป็นเอกลักษณ์สูงมากนะไม่ว่าจะเป็นพวกทรงผมดวงตาหนวดเอยอะไรพวกนี้ทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันอะถูกไหมและแน่นอนเลยคิ้วนะครับผมคือ ไอ้ที่คือใครจะไปคิดว่าแค่เอาคิ้วมาม้วนมันจะได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งเดียวคนนี้นะครับผมพี่คิ้วม้วนของเราเวลาคนพูดว่าเอ้ยตัวละครคิ้วม้วนเนี่ยคือคนไหนผมว่าทุกคนน่าจะคิดขึ้นมาในหัวพร้อมกันเลยก็คือตัว Sanji อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับตัวละคร Sanji มากๆก็คือการแต่งตัวครับผม Sanji เป็นตัวละครที่มีการแต่งตัวที่มันศัพท์ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเป็น sharp dressed man นะครับผมก็คือคนที่มีความแบบแต่งตัวเป็นแต่งตัวเนี้ยแต่งตัว ดูมีสไตล์อะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะมีการตรงข้ามเป็นขั้วตรงข้ามกับตัวโซโลโดยสิ้นเชิงเลยไอ้ตรงเนี้ยความจริงแล้วมันเป็นความตั้งใจของตัวอาจารย์โอดะนะครับผมที่แกชอบใส่ความเป็นขั้วตรงข้ามกันให้กับตัวละคร Sanji กับโซโลอยู่บ่อยๆเดี๋ยวผมจะขอเอ่ยถึงพี่หัวมอสไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดถึง Sanji แล้วก็ต้องมีโซโลนะครับผมสองตัวละครนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันในเชิงของ relationship ของตัวละครนะครับผมซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ตัวอาจารย์โอดะแกตั้งใจมากๆนะครับผมตัวละคร Sanji เนี่ยเป็นตัวละครที่มีอาชีพพูดแบบนั้นก็ได้นะเป็นเชฟถูกไหมครับการแต่งตัวมันจึงเป็นเหมือนสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จำเป็นในอาชีพการงานของตัว Sanji เราจึงมักจะเห็นตัว Sanji เนี่ยมันแต่งตัวได้มีสไตล์ <laughs> มากกว่าคนอื่นอยู่บ่อยๆขนาดแค่อยู่บนเรือของตัวเองมันยังใส่สูทเลยทุกคนเนอะปะสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าตัวละคร Sanji มันเป็นตัวละครที่เคารพในกฎหรือในโค้ดของตัวเองถ้าเขาตั้งกฎอะไรหรือตั้งระเบียบอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเขาจะไม่มีวันแหกเป็นอันขาดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยมันก็รวมถึงการที่ Sanji เป็นตัวละครที่จะไม่ทำร้ายผู้หญิงด้วยนะครับผมไอเอกลักษณ์ตรงนี้ของ Sanji เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดนะไอการไม่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยโดยส่วนตัวของผมผมชอบมากนะครับผมไอข้อเสียตรงนี้แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตรงนั้นกันอีกทีนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละคร Sanji ในแง่ของการออกแบบตัวละครเนี่ย Sanji มันเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์มากมายเลยครับคือถ้าให้พูดให้ตายก็ไม่หมดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ผมชอบในตัว Sanji มากๆคือตัวละคร Sanji มันมีความยืดหยุ่นสูงมากคือมันเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นที่สุดในกลุ่มหมวกฟางเลยดีกว่าเอาพูดแบบนี้ดีกว่าคุณสามารถโยน Sanji ไปอยู่ในกลุ่มของตัวละครตัวไหนก็ได้แล้วมันจะมี dynamic ที่เข้ากับกลุ่มนั้นโคตรๆเลยเว้ยกลุ่มคนขี้ขลาดของนามิกลุ่มคนแกร่งของลูฟี่กลุ่มสาวๆกลุ่มเด็กติงต้องกลุ่มมันสมองหรืออะไรพวกนี้ Sanji มันสามารถอยู่ได้ทุกกลุ่มเลยในเชิงของ combat อ่ะมันก็สามารถสู้ได้ทั้งบนบกบนฟ้าในน้ำมันเป็นตัวละครที่มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างชัดเจนนะผมคือแบบสำหรับผมนะไอ้เหี้ย Sanji แม่งคือแบบข้าวสวยดีๆนี่เองไอ้เหี้ย <laughs> นึกออกไหมคือมันกินกับอะไรก็อร่อยเว้ยซึ่งไอ้ตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวละคร Sanji มันเขียนออกมาได้อย่างดีจริงๆคือการสร้างเอกลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งให้กับตัวละครอ่ะมันเป็นเรื่องยากมากนะเว้ยทุกคน หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะมาเมาส์ให้ทุกคนได้ฟังนั่นก็คือความชาญฉลาดของตัว Sanji ครับความฉลาดเฉลียวของตัวมันสำหรับผมถ้านับความฉลาดจริงๆเนี่ยมองว่าตัวละคร Sanji คือตัวละครที่ฉลาดที่สุดในกลุ่มหมวกฟางนะครับผมใครหลายคนอาจจะแย้งขึ้นมาว่าเอ้ยพี่ๆแล้วไอ้โรบินนะไม่ฉลาดเหรอคือโรบินก็ฉลาดครับผมแต่ว่า โรบินนี่จะฉลาดในเชิงของคนแบบคนเรียนจบสูงอะมึงนึกไหม <laughs> คือแบบมันโรบินเป็นตัวละครที่อ่านหนังสือเยอะเป็นตัวละครที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลาก็เลยมีความรู้ในหัวเยอะเป็นตัวละครที่แบบมีความรู้รอบตัวเยอะอะนึกออกไหมแต่ Sanji มันจะเป็นสายฉลาดในแบบแก้ไขสถานการณ์เก่งอะไรพวกนี้มากกว่าถูกไหมครับซึ่งสำหรับผมแล้วความฉลาดที่แท้จริงคือความฉลาดในเชิงของการแก้ไขสถานการณ์มากกว่านะครับผมคือหลายๆครั้งอ่ะเราจะคิดว่าคนที่เรียนจบสูงคือคนที่ฉลาดอันนี้คือพูดใน สังคมปัจจุบันเลยนะ แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับผมคนเรียนจบสูงก็โง่ได้นึกออกไหม <laughs> คนฉลาดที่แท้จริงคือคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดี แล้วก็รวดเร็วนะครับผมตัวละคร Sanji มันเป็นแบบนั้นเลย หลายต่อหลายครั้งนะครับผมที่ตัวละคร Sanji มันชอบหลบเพื่อนๆหนีออกจากซีนต่อสู้ไปทำอะไรอยู่คนเดียวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใน Little Garden หรือว่าใน Water 7 หรือว่าใน Enies Lobby นะครับผมอะไรพวกนี้มันเป็นการคิดตัวอาจารย์โอดะครับผมแกส่งสัญญาณมาบอกคนดูอยู่ตลอดเวลาว่า Sanji มันฉลาดนะเว้ยเพราะถ้าโรบินมันฉลาดจริงๆอ่ะอาจารย์แกก็ให้ตัวละครโรบินมีซีนอะไรแบบนี้แล้วถูกไหมครับแต่ว่าเราไม่ได้เห็นเลยเพราะหน้าที่ของการเป็นSecret Agent น่ะนั่นเป็นหน้าที่ของ Sanji มันเหมือนกับคนที่สามารถมองข้ามสถานการณ์ในปัจจุบันไปถึงสิ่งที่มันแบบสำคัญจริงๆได้อะว่าแบบมันต้องทำอะไรกันแน่ถึงจะสามารถพาเพื่อนๆของมันรอดไปได้หรือว่าได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผมตรงจุดนี้เนี่ยมันตรงข้ามกับโซโลมากๆคือตัวละครโซโลอะผมมันคือตัวแทนของอารมณ์ตัวแทนของสัญชาตญาณตัวแทนของอะไรพวกนี้เห็นได้ในฉากที่รถไฟมันพุ่งเข้า Enies Lobby อ่ะแล้วโซโลมันบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคเอาอะไรพวกนี้ถูกไหมครับแต่ว่าตัวละคร Sanji มันคือตัวแทนของสติปัญญาแผนการการวางแผนหรืออะไรต่างๆมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมากๆก็คือเป็นฉากที่ในสมัยก่อนตอนที่ผมดูอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบในการกระทำของตัว Sanji มากๆเพราะมันไม่เท่เอาซะเลยแต่ว่าพอผมเติบโตขึ้นแล้วก็เข้าใจในตัวละคร Sanji จริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจในเหตุผลเบื้องหลังการกระทำของตัวละครนะครับผมฉากนั้นก็คือฉากที่ตัวละคร Sanji มันตะโกนขอความช่วยเหลือในวาโนะตอนที่ถูกแบล็กมาเรียจับตัวผมตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายตัวบุ๊กกับตัวโรบินก็มาช่วยความจริงแล้วซีนนี้มันเป็นซีนที่เป็นผลลัพธ์ของการเติบโตของตัวละคร Sanji ที่ดีมากมันเป็นอีกซีนหนึ่งเลยที่แสดงถึงความชาญฉลาดของตัว Sanji มันมองขาดว่าการกระทำแบบนั้นของมันจะทำให้ตัวเพื่อนมันได้อะไรบ้างอุซบได้รู้ว่าเสียงของ Sanji มันมาจากแมวที่มีผ้าปิดตาคือมันมอบข้อมูลให้กับคนทั้งฮอครับซึ่งมันดีมากซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ Sanji มันทำมาตลอดทั้งเรื่องเนอะไหมก็คือการเสียสละเพื่อเพื่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับผมยกเว้นตัวมันเอง Sanji เป็นคนที่มีปัญหาในด้านของ self-worth หรือว่า self-esteem ครับผมหนึ่งในซีนที่สำคัญมากๆของตัว Sanji นะนั่นก็คือซีนที่ Sanji กับโซโรมันยอมที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยลูฟี่ใน Thriller Bark ซึ่งความแตกต่างของซีนนี้ระหว่างตัวโซโลกับ Sanji คือตัวโซโลอ่ะทำแบบนั้นลงไปเพราะว่า loyalty หรือว่าความภักดีที่มีต่อตัว ลูฟี่แต่กลับกันตัวละคร Sanji มันทำไปเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นเว้ยมันเลยคิดว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดในการช่วยลูฟี่ช่วยทุกคนคือการที่มันสละชีวิตตัวเองดูได้จากการที่ตัวละคร Sanji มันเดินเข้ามาโดย การถามถึงความทะเยอทะยานของตัวโซโลว่าแล้วความทะเยอทะยานของมึงล่ะมันไปไหนแล้วไม่ทำแล้วเหรอไอเวนเอาผมไปดีกว่าผมนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วไอประโยคหลังที่มันพูดกับตัวคูมะว่าแบบกูเนี่ยจะเป็นคนอันตรายที่สุดบาบาบาอันนั้นคือมันเป็นแค่การบัฟให้คูมะเลือกเฉยๆแต่การที่ Sanji มันให้ค่าความฝันของโซโลมากกว่าตัวมันอ่ะมันเป็นนัยยะบอกว่าตัว Sanji มันเห็นโซโลมีค่ามากกว่ามันซึ่งปัญหาเรื่องของ self-worth อ่ะมันมีมาตั้งแต่เด็กแล้วทุกคนจำได้ไหมว่า background story ของตัว Sanji อ่ะมันมีอยู่2อัน Sanji น่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวในกลุ่มหมวกฟางเลยมั้งตอนนี้ที่มี background story ถึง2อันนะครับผมและทั้ง2อันก็สร้างมิติให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมอันแรกเนี่ยเป็นการสอนให้ Sanji เห็นความสำคัญของอาหารหลายต่อหลายครั้งเวลาที่มีคนที่ไม่เห็นคุณค่าของอาหารเนี่ย Sanji มันจะโกรธมากหรือว่าแม้แต่เวลาที่ Sanji มันเห็นคนอดอยากหิวโซมาเป็นเดือนหรืออะไรพวกนี้ Sanji ก็จะช่วยตลอดแต่อีกอันนึงครับน่าสนใจมากก็คือ background story ตอนที่ Sanji มันยังอยู่กับจัดหรือว่าพ่อของมันอดีตของ Sanji ตอนอยู่กับพ่อของมันอะเนื้อหามันจะเกี่ยวกับ Child Abuse คือ Whole Cake อ่ะมันเป็น arc ที่ผมชอบมากๆนะแต่เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีเรากลับมาที่ Sanji ดีกว่าชีวิตในวัยเด็กของ Sanji ครับผมมันเต็มไปด้วยการถูกบูลลี่จากพี่ๆของมันถูกดูถูกจากพ่อของเขาพอแบบทำอาหารหน่อยก็ถูกเตะถูกด่าถูกต่อยอะไรพวกนี้ลองคิดสภาพตามนะเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาแบบนั้นอ่ะมันจะมีจิตใจที่แบบเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองจริงๆเหรอแน่นอนว่าไม่ถูกไหมจิตใจของ Sanji ครับผมมันตกลงถึงจุดต่ำสุดตอนที่พ่อของมันขังมันไว้ใส่หน้ากากเหล็กที่อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ป่าวประกาศออกไปว่าโซ Sanji มันตายแล้วขังเอาไว้ในคุกเพียงเพราะว่าเขาแค่แบบเกิดมาอ่อนโยนหรืออะไรพวกนี้มันจะมีคำพูดหนึ่งของ Sanji ที่บอกว่าแบบผมขอโทษที่เกิดมาเป็นผลงานที่ล้มเหลวหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหมครับมันคือแบบไอ้เหี้ยมันเด็กคนหนึ่งมันโทษตัวเองไปแล้วอะว่าแบบไอ้เหี้ยที่มันโดนแบบนี้เพราะว่ามันเป็นผลงานที่ล้มเหลวมันไม่มีค่ามากพอหรืออะไรพวกนั้นคือพวกเราลองมานั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองสัก1 นาทีนะเว้ย แล้วก็ลองแบบมานั่งจินตนาการดูว่าถ้าเราเป็น Sanji เราจะรู้สึกยังไงว่ากับสิ่งที่ตัวละคร Sanji มันต้องเผชิญตอนเด็กคือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราจะสามารถเรียก background story ของตัว Sanji ว่ามัน dark ได้ไหมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าพูดว่ามันน่าขยะแขยงเนี่ยบอกได้เลยว่าได้แน่นอนนะครับผมใครที่มีความหลังเกี่ยวกับการ abusement ในวัยเด็กอ่ะผมว่าแม่งอินตายห่าเลยไอ้เหี้ยคือถ้ามานั่งคิดดูจริงๆเนี่ยการกระทำของจัดที่แม่งเป็นเหี้ยอะไรที่แบบโคตรเหี้ยเลยนะเว้ยคือมันเอาลูกตัวเองที่อยู่ในท้องของแฟนมันอะมาทดลองตัวอ่อนเด็กตั้งแต่อยู่ในท้องไอ้เหี้ยไม่โอ้โห เหี้ยมันโคตรแบบเหี้ยเลยนะเว้ยแม่งโคตร dark เลยนะทุกคนมึงลองมานั่งคิดดูดีๆแล้วผมชอบมากที่ตัวอาจารย์โอดะแกไม่ทำการ justify ส้นตีนอะไรเลยให้กับตัวละครจัดเพราะว่าคือคนเหี้ยก็คือคนเหี้ยถูกไหมครับอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันก็คือการที่ตัวละคร Sanji ผมมันไม่ทำร้ายผู้หญิงคือถ้าเรามองให้ลึกลงไปในตัวของ Sanji จริงๆเนี่ยมันมีอยู่2เหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงไม่ทำร้าย1คือตัวละครเซฟขาแดงพ่อที่แท้จริงของ Sanji สอนเอาไว้และ2คือในวัยเด็กอะผมคนเพียง2คนที่ทำดีต่อตัว Sanji มีแค่แม่แล้วก็พี่สาวของมัน Sanji มันก็เลยเหมือน develop ความเชื่อแปลกๆขึ้นมากับตัวเองว่ามันจะไม่มีวันทำร้ายผู้หญิงเป็นอันขาดในชีวิตนี้ซึ่งอะไรแบบนี้ผมมองว่าคนเราคนในชีวิตจริงอ่ะมันก็มีกันได้นึกออกไหมไม่เชื่อมึงไปลองดูประวัติของนิโคลาเทสลาดูแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของ Sanji มันก็มาถึงครับคือการที่ตัวพ่อของมันต้องการตามมันให้กลับไปแต่งงานกับตัวตระกูลบิ๊กมัมไม่อย่างนั้นเพื่อนๆพ่อๆของมันจะถูกฆ่าก็เหมือนอย่างที่เคยครับ Sanji มันทำแบบนี้มาตลอดก็คือการยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เพื่อนมีชีวิตอยู่รอดเพราะว่ามันคิดว่าตัวละครของมันมันไม่มีค่าอะไรขนาดนั้นมันเป็นผลงานที่ล้มเหลวจนสุดท้ายตัวละครลูฟี่มันต้องแบบลงทุนลงแรงไปช่วยไปตาม Sanji กลับมาแล้วก็ต่อยหน้าเรียกสติตัว Sanji ไปหน่อยว่าเอ้ยมึงไม่ได้ไร้ค่านะเว้ยมึงมีค่าแล้วกูขาดมึงไม่ได้ถ้ากูขาดมึงไปเนี่ยกูเป็นราชาโจรสลัดไม่ได้นะเว้ยไอคิวม้วนเอาตรงปะซีนนี้แม่งในฐานะแฟนคลับ Sanji ผมแม่งร้องเป็นหมาเลยมึงนึกไหม <laughs> ซีนที่แบบตัว Sanji มันต้องเตะลูฟี่อ่ะมันโอ้ยก็โหความจริงในโฮเค้กอะผมมันมีหลายซีนมากๆที่ผมอยากพูดถึงในแง่ของตัวละคร Sanji มันมีหลายซีนมากๆเว้ยที่มันดีๆแต่ว่าผมขอยกมาสัก2อันแล้วกันอันแรกคือซีนที่ตัว Sanji มันพูดตอกหน้าตัวจัดไปว่าเหตุผลที่กูช่วยมึงอ่ะเพราะว่าพ่อที่แท้จริงของกูอ่ะเขาจะเสียใจเว้ยถ้ากูกลายเป็นคนแบบใจอยากใจมารอ่ะมึงนึกออกปะแล้วกูก็ไม่ได้เป็นลูกของมึงแล้วด้วยนัยยะในประโยคนี้คือ Sanji ที่เป็นลูกมึงอ่ะมันตายไปแล้วในทะเล แล้วกูมีครอบครัวใหม่แล้วกูมีพ่อใหม่แล้วกูก้าวข้ามมึงได้แล้วนึกออกไหมครับผมชอบซีนนี้มากเว้ยแม่งเจ๋งมากในเชิงของตัวละครอีกซีนหนึ่งที่ชอบมากๆคือซีนที่ตัวจัดนะผมมันตะโกนถามลูฟี่ว่าเอ้ยทำไมมึงถึงมาช่วยไอ้ห่านี่วะแม่งเอาแต่ทำอาหารอ่อนโยนแล้วก็เป็นทหารที่ไม่ได้เรื่องเลยมันเป็นผลงานที่ล้มเหลวนะเว้ยแล้วลูฟี่ก็แบบเอ้ยไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรพวกนี้แล้วลูฟี่มันก็บ่นขึ้นมาว่าทำไมไอเวรนั้นจู่ๆมาตะโกน list ข้อดีของมึงหมดเลยวะเนี่ย Sanji <laughs> นึกออกปะผมชอบซีนนี้ชิบหายเลยเว้ยมันคือแบบไอ้เหี้ยโคตรดีเลยแล้วผมคิดว่าเรื่องราวร้ายๆแย่ๆในชีวิตของตัว Sanji อะผมตอนเด็กมันทำให้ตัวละคร Sanji มันกลายเป็นคนที่ อ่อนโยนมากๆเนอะปะเพราะว่ามันเข้าใจความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าเว้ยซึ่งในโลกความจริงมันก็เป็นแบบนั้นหนุ่มแบบคนที่อ่อนโยนที่สุดในบางครั้งอาจจะเป็นคนที่เคยเผชิญหน้ากับเรื่องร้ายๆมาในชีวิตก็ได้เขาเลยรู้สึกเข้าใจหัวอกคนที่เจ็บปวดเหมือนกันอย่างตอนที่ตัว Sanji มันพยายามห้ามลูฟี่ตอนที่ลูฟี่มันทะเลาะกับตัวอุซบอะเกี่ยวกับเรือแมรี่อะซีนนั้นที่แบบตีกันแล้วตัว Sanji มันแบบ reaction ไวมากเตะลูฟี่ให้แบบไม่พูดในสิ่งที่มันจะทำร้ายจิตใจของทั้งสองฝ่ายอะนึกออกไหมครับแต่ก็นั่นแหละไม่ทันการโอเคกลับมาที่ตัว Sanji นะครับผมมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมได้เกริ่นไปก็คือตัวซีนที่ตัวละคร Sanji มันตะโกนขอความช่วยเหลือตัว โรบินถูกไหมตอนที่โดนแบล็กมาเรียจับซีนนี้เนี่ยมันเป็นซีนที่มีความสวยงามมากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผมโดยในซีนนี้เราจะได้เห็นการเติบโตของ Sanji ได้อย่างชัดเจนมากๆเว้ยอย่างที่ผมได้พูดไปอ่ะคือตัวละคร Sanji มันเป็นตัวละครที่ทำตัวเป็น sacrifice lamb หรือว่าเป็นตัวตายตัวแทนแล้วกัน <laughs> โดยเบื้องหลังเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่ตัวละคร Sanji มันด้อยค่าตัวเองแต่ว่าในซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ตัวละคร Sanji มันเห็นค่าของตัวเองมากๆเลยจนกล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครคือตัวละครมันเติบโตแล้วจากคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดตอนนี้มันเปิดใจให้คนอื่นมาช่วยแล้วกับกันครับตัวละครโรบินคือตัวละครที่มีปมในด้านของ self-worth เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันในด้านของรายละเอียดนะครับผมซีนที่โรบินมันไปช่วย Sanji มันเป็นซีนที่ บอกว่าตัวโรบินอ่ะมันสามารถเป็นได้มากกว่าแค่เด็กจากโอฮาร่านะเว้ยมันสามารถเป็นผู้ช่วยเหลือได้ด้วยมันสามารถเป็นผู้พิทักษ์ได้ด้วย เพราะเท่าที่ผ่านมาตัวละครโรบินมักจะถูกช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะจากคนยักษ์นะครับผมตอนเด็กจากโซโลจากลูฟี่จากบุ๊กจากแฟรงกี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ตัวละครโรบินได้ช่วยใครสักคนหนึ่งคือทุกคนมึงลองคิดภาพตามนะมันคือการเดินทางของแบบการเดินทางที่มันมาบรรจบกันของสองตัวละครที่มันแบบมีปมด้าน self-worth เหมือนกันอ่ะคนนึงก็เป็นคนที่มักจะสละตัวเองให้กับคนในกลุ่มตลอดอีกคนนึงก็เป็นคนมักจะช่วยถูกช่วยเหลือจากคนอื่นในกลุ่มตลอดตอนนี้มันกลับกันแล้วนึกออกไหมครับไอ้เชี่ยแม่ง poetry เหี้ยๆเลยมันโคตรแบบโอ้โหแม่งบทกวีจิ๊บเป่งเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเขียนดีมากยิ่งคิดยิ่งแบบสุดตีนนะครับผมหัวนมแข็งเลยเนี่ย ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการที่ตัวละคร Sanji กับโซโลมันเป็นขั้วตรงข้ามกันในหลายๆแง่นะครับผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถพูดถึงตัวละคร Sanji ได้อย่างครบถ้วนถ้าเราขาดการพูดถึงความสัมพันธ์กับคนในกลุ่มหมวกฟางนะครับผมเพราะว่าความจริงแล้วตัว Sanji เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกับตัวละครทุกตัวในกลุ่มเลยนะครับผมแต่ว่าผมขอเลือกโซโลแล้วกันเพราะว่าสองคนนี้มันคือแบบขั้วตรงข้ามที่มันแบบ ลงตัวมากๆนะครับผมอย่างที่บอกไปตัวละคร Sanji มันเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนของความฉลาดมันสมองแผนการตัวโซโลมันเป็นตัวแทนของความแบบสัญชาตญาณโชคลาภความเชื่ออะไรพวกนี้ Sanji คือตัวแทนของการยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวแต่โซโลคือตัวแทนของความมุ่งมั่นยึดมั่นมั่นคงในทางที่เดินหรืออะไรพวกนี้นะครับผม Sanji มันคือตัวแทนของ feminine แล้วก็ตัวโซโลก็เป็นตัวแทนของ masculine โดยที่ตัวละครลูฟี่มันจะเป็นตัวละครที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโซโลและ Sanji มันจะมีส่วนผสมของทั้งสองตัวความจริงตัวละครลูฟี่มัน complex มากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผมแต่เอาไว้ว่าหลังแล้วกันนี่แหละครับผมคือเหตุผลที่ว่าทำไมปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาของราชาโจรสลัดมันถึงเป็นสองคนนี้มันเหมาะสมที่สุดแล้วเพราะว่าพวกเขาคือฝ่ายที่มันตรงข้ามกันแต่ว่ามันสามารถมาเติมเต็มช่องว่างของตัวละครลูฟี่ได้อย่างน่าทึ่งลูฟี่มันไม่ได้เป็นตัวละครที่ชาญฉลาดเท่ากับตัว Sanji แต่ในขณะเดียวกันตัว Sanji มันก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีแบบลูฟี่ตัวละครโซโลมันไม่ได้มีความสดใสเหมือนกับตัวลูฟี่แต่ว่าตัวลูฟี่มันก็ต้องการโซโลในด้านของการเป็นคนยึดมั่นถือมั่นมีระเบียบด้วยเช่นกันสุดท้ายแล้วตัวละคร Sanji มันคือหนึ่งในตัวละครที่ ดีที่สุดในโลกวันพีซอย่างแท้จริงครับคือมิติแม่งเยอะมากเว้ยแล้วมันเป็นได้หลายด้านมากๆมันยืดหยุ่นมากๆนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงชอบวันพีซนะคือถ้าคุณมานั่งวิเคราะห์ตัวละครวิเคราะห์เรื่องราววิเคราะห์สัญญาจริงๆเนี่ย ผมว่า layer แม่ง layer ของบทอ่ะมันพอๆกับหนัง art ดีๆเรื่องนึงเลยนะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามันนานกว่านะแต่ว่าในแง่ของการสร้างเรื่องราวอ่ะในการผูกเรื่องอ่ะมันก็แสดงให้เห็นจริงๆว่าตัวอาจารย์โอดะแกน่าทึ่งชิบหายนึกออกไหมครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบตัวละครตัวไหนก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ One Piece ในสัปดาห์นี้จะมีเป็น Going Merry นะครับผมแล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะเป็นเรื่องอื่นกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ